ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมบรรยากาศนะคะ การ ลงแปลงหญ้านะคะ ที่คุณลุงตุ๊บอกว่า จะปล่อยแปลงทุกๆวันนะคะ ในสวนปาล์มเนื้อที่ 11 ไร่นะคะ ของพี่จ่าดำเนาะนะคะนี่กำลังจะทยอยออกไปแล้วค่ะ ปกติปล่อยเข้าไปกี่โมงนะคะคุณลุง
2 โมง 3 โมงก็
2 โมง 3 โมงนะคะเขาก็จะเดินไปแล้วแต่วันนี้พอดีวันนี้คุณแม่มาถามเขาก็จะ รอนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เป็นคลิปเบาๆเก็บมาฝากนะคะ เป็นบรรยากาศของการ ปล่อยวัว ลงในแปลงหญ้า ปล่อยพื้นที่ 11 ไร่นะคะ ไป
ฟาร์มที่เขาเอาไป
ดูนะคะ ที่นี่จะเลี้ยงแพะด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูแพะกัน เดี๋ยวคลิปนี้เราดู วัวการออกมาเดินที่แปลงหญ้าของที่นี่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แวะชิมก่อน แวะชิมปาล์มนะคะ แล้วก็จะออกไปอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เดินเป็นแถวไปเลย นี่นะคะ เก็บบรรยากาศการเดินแปลงของที่นี่มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ นี่นะคะ ตูดเป็นตูดค่ะ อ๋อ นี่นะคะ เขาก็จะมาแทะเล็มอย่างนี้นะคะ ในแปลงหญ้า 11 ไร่ ของ ที่ Jd Ranch นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะ คือเราจะล้อมคอกม้าไว้อย่างนี้ทั้ง 11 ไร่เลยเหรอคะ
ครับทำ รั้วคาวบอยล้อม
ทำรั้วคาวบอยไว้นะคะ ให้เขาอยู่ในขอบเขต แต่ว่า 11 ไร่ตรงนี้ก็คือปลูกปาล์ม
ปาล์มทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลย เป็นปาล์มพันธุ์อะไรคะพี่
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย แต่เราปลูกเป็น ยังไง คือเป้าหมายของการปลูกปาล์ม
ก็คือปลูกแล้วก็ตัด ปาล์มตัดนี่ไปขายแหละครับแต่ว่าปาล์มมันราคาถูกก็เลย
ขาย อ๋อเป็นปาล์มน้ำมัน
ปาล์มน้ำมัน
อ๋อ เป็นปาล์มน้ำมัน แล้วกิโลละกี่บาทคะทุกวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเดินไปคุยกันไป
ไม่ได้ติดตามเลยครับไม่ได้ติดตามเลย
ส่วนมากจะเป็นลุงตู้เนาะ เป็นคน เอาไปขาย
ผมให้ลุงตุ๊บริหารเลยให้ลุงตุ๊ไปเลยปาล์มแต่ว่า
<laughs> อ่าฮะ
มันไม่คุ้มค่าน้ำมันไม่คุ้มค่าแรงไม่คุ้มค่า เหนื่อย แกก็เลยไม่ทำผมก็บอกไม่ทำก็ไม่ต้องทำ
ก็เอาไว้อย่างนี้แหละ
ทำไปมันขาดทุนไม่ทำทำไม
<laughs> ทำไปขาดทุนไม่ต้องทำเนาะ
ครับ
ก็เลยก็ปล่อยไว้อย่างนี้เพราะว่าก็ไม่มีอะไร
ก็เลยปล่อย
อย่าง
ทีแรกก็จะโละเลยจะตัดทิ้งเลยทีนี้ก็เสียดาย
ค่ะ เสียดาย
ใบ
อ๋อ เสียดายไป
ที่เอาแพะเอาแกะมาเลี้ยงก็เพื่อ เนี่ยแหละครับตัดใบเนี่ยไปทิ้งไปให้เขากิน
อ๋อเขากิน
แล้วพอตัดหมดปั๊บผมก็กะจะ โละทิ้งแล้วครับ
อ๋อจะโละทิ้งก็คือตอนนี้คือรอให้ตัดถึงยอดมันก่อนถึงให้มันหมดก่อนแล้วเราก็
ครับ ครับ ครับนี่ก็ทยอยตัดทยอยตัดเนี่ย
ทยอยตัดแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปให้เขากิน
อืม ตอนนี้มาหลังเขานะคะ หาลูกไปเดี๋ยวไม่ทันเขา มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ห้ามแวะนะ <laughs> นะคะ อ๋อตอนนี้จะมีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรไหมในแปลงตรงนี้ค่ะ
มีครับ
จะเปลี่ยนมาเป็นการทำอะไรเอ่ย
เอาเดี๋ยวให้เป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวให้มาชมอีกรอบ
อ๋อมาชมอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือ รอให้เขาน่าจะถึง 2-3 ปีแล้วมั้งน่าจะได้ลง
น่าจะประมาณนั้นแหละครับปีกว่าน่าจะตัดหมด
<laughs> โอ้นี่ เขาเดินจนเป็นทางเดินของเขาไปเลยนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะดูนะคะเป็นการปล่อยไล่ไปในแปลงของเขาเองนะคะ
ไปทางนี้ขากลับเขาจะกลับทางนู้น
อ๋อค่ะกลับทางนู้นอ๋อทางเข้าออกคนละทาง
ครับ
อ๋อนี่นะคะเป็นบรรยากาศนะคะของที่ JD เนาะ Jd ranch นะคะก็จะมีอย่างนี้นะคะปล่อยไปเลย ไปให้ทันเขาก่อนจะได้ภาพสวยๆ โอ้โห ล้อมรั้ว11 ไร่นี่ไม่ใช่หมดเยอะแล้วนี่พี่
หมดวัวไป3ตัว
หมดวัวไป3 ตัว ในแต่ว่ามันก็คุ้มตรงที่ว่าเอ้าเราได้รั้วมาใช่ไหมคะ
ครับ
ไปดูนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาก็จะเดินไปสุดอย่างนี้แหละค่ะเดินตามเข้าไป ปกติเราก็ไม่ได้ดูเขาใช่ไหมคะ
ไม่ครับก็ปล่อยเขาเลย
ปล่อยเขาเลย
ครับ
ถึงเวลาก็ไปเรียกเข้ามาเหมือนที่คุณลุงตุ๊บอกเนาะ
แกเป็นบางวันนะครับบางวันเหมือน เขาหายไปนานๆแล้วไม่กลับแกก็จะตะโกนเรียกอยู่นู่นแหละ
อืมค่ะ เรียกชื่อก็มาละนะคะที่นี่นะคะจะเลี้ยงวัวเหมือนลูกเนาะเลี้ยงชื่อเลี้ยงอะไรพอเขาเกิดความคุ้นเคยปุ๊บเขาก็จะ
ครับ
ผูกพันกับเรานี่แหละค่ะจะรู้ชื่อเหมือนคนนี่แหละ <laughs> โอ้โหพื้นที่11 ไร่นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่น้อยๆอ๋อนี่ไงเขาใกล้จะได้ที่ของเขาละ เดี๋ยวไปวิ่งถ่ายดูก้นวัวก่อน <laughs> ตามตูดวัวไปไหนดีบรรยากาศเย็นมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูนะคะ อ๋อเขาก็จะมาแทะเล็มนะคะพอถึงจุดที่เขามีหญ้าเขาก็จะหยุด ฮะ มอง <laughs> ตามมาทำไม <laughs> เขางงมาก <laughs> ตามมาทำไม แล้วเขาก็จะแทะเล็มอย่างนี้นะคะ อยู่นะคะโอ้ดีนะคะเป็นการให้เขาออกกำลังกาย โอ้ปลูกตั้ง11 ไร่เนาะ
ก็ได้เจอ
ถ้าราคาดีๆก็คงจะโอ้มากเลยนะสำหรับปาล์ม แต่นี่ราคาถ้าจะอยู่ที่ประมาณกี่บาท
ปาล์มจริงโคนมันใหญ่มันนี่นะแต่ว่าพอมันไม่ดีผมก็เลยปล่อยมันเลยรีบ
อืม
จริงนะโคนใหญ่อย่างเงี้ยนะคือได้โอเค
ค่ะ ค่ะ เราไม่ได้ใส่ใจเขาแล้ว
ครับ
คิดว่าจะโละแล้วในอนาคตก็เลย
มัน ราคามันร่วงมาหลายปีแล้ว
อืม
ไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรขายเลย
ค่ะ
โอ้แบบ
นี่นะคะ ลิบลับเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ11ไร่พื้นที่ที่เป็น คอกม้าอย่างนี้นะคะที่ พี่สาดำเนาะทำไว้เพื่อจะเป็นกั้นขอบเขตให้กับวัวนะคะเพื่อได้ปล่อยวัวลงมากินในแปลงหญ้านะคะเพื่อจะให้เขาได้มีโอกาสได้ออกกำลังกายลดความเครียดนะคะ แบบนี้ค่ะเลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ เลี้ยงง่ายเนาะลุง <laughs> เลี้ยงง่ายนะฟังลุงตู้แกพูดแล้วเหมือนง่ายดี ปล่อยแปลงนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอบถ่ายเขานิดหนึ่ง ตัวนี้ถ้าจะร้อนแล้วมั้งเนี่ย อ๋อที่นี่ไม่ได้กินหญ้าสดเหรอคะลืมถาม
ไม่เลยครับ
ก็คือปล่อยอย่างนี้เลยก็คือหญ้าสดก็คือจากการปล่อยแปลงนี่ใช่ไหมคะ
ครับ นี่แหละครับ ครับ
อ๋อการปล่อยแปลงของที่นี่คือหญ้าสดของที่นี่ก็คือการปล่อยแปลง
หญ้าสดก็คือนี่หญ้า
หญ้าสดจริงๆ
ไม่ได้ปลูกเลยแพงโกล่าไม่ได้ปลูกเลย
<laughs> ค่ะ
อะไร
เพราะแล้วถึงฤดูแล้งที่มันไม่มีน้ำแล้วคะพี่
แรง จริงๆเราจะมีไอ้เนเปียอยู่ครับแต่ว่าพอดี
อ๋อปลูกเนเปียอยู่
ไถ โละเนเปียหมดปรับที่ใหม่
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าจะลงใหม่
จะลงใหม่ในปีหน้านี่แหละเนาะ
ครับ ปีนี้แหละ
เพราะว่าผลผลิตมันออกมาเยอะเราก็ต้องตุนอาหารนิดนึง <laughs> เพราะดูแต่ฟางก็น่าจะไม่พอ
ก็เดี๋ยวก็ปล่อยชุดนี้ไป
ค่ะ ก็ปล่อยชุดนี้ไปเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะอย่างที่คลิปที่
ก็เหลืออยู่แค่ 4-5 ตัว
อ๋อเอาไว้น้อยแท้ <laughs> อย่างที่บอกนะคะท่านผู้ชมคะ
4-5ตัวก็พอแล้ว
ฮะ
4-5 ตัวก็ให้กินอิ่มๆมันก็สวยเหมือนกัน
ใช่ไหมคะเลี้ยงน้อยๆแต่เน้นคุณภาพ นะคะนี่ก็เป็น
นี่ก็ประหยัดจนไม่รู้จะประหยัดยังไงแล้ว
ที่แนว
ค่าอาหาร
<laughs> ค่าอาหารต้นทุนมันก็ค่อนข้างสูงเนาะแต่ว่าเราก็มีบ้างที่ว่าพอมันได้ผลผลิตเราก็ต้องมีการจำหน่ายจ่ายแจกเพื่อจะ ยังไง
เอามาเลี้ยงตัวเขาอะไร
ค่ะ
ครับ
ค่ะเอามาเลี้ยงตัวเขาเองเนาะ นะคะ นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศการกินอาหารนะคะในกินแปลงในแปลงหญ้านะคะ เป็นหญ้าธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองนะคะของ Jd Ranch เนาะ ในเนื้อที่11ไร่นะคะท่านผู้ชมคะนี่นะคะ มาดูนะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ เขาก็จะอยู่กันอย่างนี้ทั้งวันจนถึง กินน้ำนั่นแหละ อันนี้กินน้ำออกมาแล้ววันนี้กินน้ำออกมาแล้วก็น่าจะอยู่ยาวถึงเย็นนะคะ4 โมงลุงตุก็จะ เขาบอกว่าจะกลับฝั่งนู้นใช่ไหมคะเมื่อกี้พี่บอกว่าเขาจะกลับอีกเส้นหนึ่ง
ครับเดี๋ยวเขาปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวเขาปล่อยให้เขากลับเอง
ค่ะ เขากลับเอง <laughs> รู้นะคะเขารู้เขากลับเอง นี่นะคะ แม่ลูกคู่นี้ก็ปล่อยนะคะท่านผู้ชมคะอยู่ในเซต 6 ชุด
แม่ลูก
นี่นะคะ การกินการเลี้ยงของวัวบราห์มันพันธุ์แท้ก็คล้ายๆกับการเลี้ยงวัวทั่วไปนี่แหละค่ะท่านผู้ชมไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะคะให้เขาแทะเล็มเขาก็กินได้อย่างเงี้ย <laughs> กินเหมือนกันนี่แหละค่ะ นี่นะคะ แทะเล็มของเขาไป นี่ เก็บบรรยากาศนะคะการแทะเล็มหญ้าในแปลงปาล์ม11 ไร่ของพี่จ่าดำเนาะให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ สวยอ่ะ นี่ดาว ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะฝากติดตาม Jd ranch นะคะฝากติดตามช่อง Chatgen Channel นะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณแหม่มด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อร่อยแสนจะอร่อย